วันที่ 13 มิถุนายน 2566 นี้ เป็นวันคล้ายวันสถาปนากรมชลประทานครบรอบปีที่ 121 สำนักงานชลประทานที่ 7 ขอเชิญชวนทุกท่าน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเฉลิมฉลองครบรอบ 121 ปี กรมชลประทาน สู่อนาคต สู่ทศวรรษใหม่ ผ่านการใช้กรอบรูปโปรไฟล์โลโก้ 121 ปี กรมชลประทาน โดยสามารถนำภาพโปรไฟล์ของท่านไปใส่กรอบโลโก้สุด cool ได้ที่เว็บไซต์ Twipbo Nice หรือคลิกไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ กรมชลประทานยังเอาใจสาย Social Lover สาย TikTok Content ร่วม duet กันกับกิจกรรม TikTok Challenge กรมชลประทาน โดยกดสุ่มฟิลเตอร์ของกรมให้ได้โลโก้ 121 ปี โพสต์แชร์พร้อมติด Hashtag 121 ปีกรมชลประทาน หรือ Hashtag RID121 Duet เพื่อลุ้นรับรางวัลสุด limited จากทางกรมชลประทาน แอบกระซิบนิดนึงนะคะว่า ของรางวัลในกิจกรรมเนี้ยมีจำนวนจำกัด รอไม่ได้แล้วนะ ไปร่วมสนุกกันเลย ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 13 มิถุนายนนี้เท่านั้นนะคะ สำหรับกิจกรรมที่ทางกรมชลประทานจะจัดขึ้นในวันที่ 13 มิถุนายนนี้ ทุกท่านสามารถรับชมผ่านทาง Facebook หรือ YouTube Live ของกรมชลประทานได้ด้วยตัวเอง สามารถกดไลค์ กด Love กดแชร์ หรือร่วมพูดคุยผ่านเพจกรมชลประทานได้ตลอดวัน ซึ่งจะมีกิจกรรมต่างๆให้ชม และของรางวัลอีกมากมาย รอให้ทุกท่านได้ร่วมสนุกกัน มาร่วมส่งกำลังใจให้ชาวชลประทาน ลุยงานสู่ทศวรรษใหม่กันได้ตลอดทั้งวันเลยนะคะ ไม่เพียงแต่กิจกรรมส่วนกลางของทางกรมชลประทานเท่านั้น ทางสำนักงานชลประทานที่ 7 พร้อมด้วยโครงการชลประทานในสังกัดทั้ง 5 จังหวัด จะมีการจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรพระภิกษุสงฆ์รวมจำนวน 121 รูป ณ ที่ตั้งสำนักงานชลประทานที่ 7 และที่ตั้งโครงการชลประทานทั้ง 5 จังหวัด ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นกันได้เลยนะคะ และเพื่อร่วมเฉลิมฉลองสู่ทศวรรษใหม่อันยิ่งใหญ่ของทางกรมชลประทาน ทางสำนักงานชลประทานที่ 7 ได้จัดกิจกรรมช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ โดยขอเชิญชวนท่านผู้มีสุขภาพดีทุกท่าน ร่วมบริจาคโลหิตในโครงการ plus one เพิ่มจำนวนครั้ง เพิ่มโลหิต เพิ่มชีวิต ณ ที่ตั้งสำนักงานชลประทานที่ 7 โดยหน่วยรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ ภาคบริการโลหิตแห่งที่ 7 จังหวัดอุบลราชธานี สภากาชาดไทยของเรานั่นเองค่ะ พลาดไม่ได้แล้ว 13 มิถุนายนนี้ มาร่วมฉลองสู่อนาคตสู่ทศวรรษใหม่ของกรมชลประทานไปพร้อมๆกัน ไม่ว่าจะณที่ตั้งสำนักงานหรือที่ตั้งโครงการจังหวัดต่างๆ แม้กระทั่งผ่านทางช่องทางออนไลน์ Facebook YouTube ของกรมชลประทาน กดไลค์ กด Love กดแชร์กันรัวๆ มาร่วมสนุก มาร่วมให้กำลังใจ มาร่วมพูดคุยกับเราได้ที่ในเพจกรมชลประทานได้ตลอดทั้งวัน เตรียมตัวให้พร้อม และมาร่วมสนุกกับกิจกรรมของเรากันเยอะๆนะคะ